พี่ออยหนูหนูยังไม่พร้อม หนูยังไม่พร้อมจะมีแฟนพี่ออย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยหนูต้องพูดว่าไงอ่ะ หนูต้องบอกว่า เอาไงดีวะ
เดี๋ยวเราจะพาแพทไปจับมือเฌอปรางกันนะคะ จะดูว่าแพทเขาจะเป็นยังไงนะ
อันนี้แพทรู้ตัวไหม
ไม่รู้ เรายังไม่บอก ถ้าเกิดว่าเขารู้เนี่ย น่าจะต้องตกใจมากแน่ๆ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำงานอยู่นะคะ ดูตั้งใจทำงานดี เดี๋ยววันนี้มีรางวัลให้
แน่นอน อะไรขนี่เหรอ ขนมเหรอ
เออ ใช่ใช่
พี่ออยอนุมัติแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีพี่มีสิ่งหนึ่งให้ด้วยพิเศษมากๆวันนี้
พี่ออยหนูหนูยังไม่พร้อม หนูยังไม่พร้อมจะมีแฟนพี่ออย
เฮ้ย พร้อมยัง พร้อมยัง
อะไรอะไรอ่ะอ่ะอ่ะพอพอ
จะพาไปอู้งาน
อะไรอ่ะแฮชชีตให้หนูเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคืออันนี้คืออะไรอ่ะ คือยังไงคือไปจับใครก็ได้หรือว่าไปจับคนที่เราอยากได้ใช่ไหม
เอาอยากไปจับใครอ่ะ
พี่เชอร์อยากไปจับพี่เชอร์
ก็เอาอยากจับ
ให้หนูคนเดียวเหรอ เฮ้ย จริงวะเนี่ย แล้วให้หนูไปคนเดียวเหรอ พี่ออยไม่ไปเหรอ
ไปคนเดียวแหละไม่ไปไปหาน้องเชอร์
ไปแล้วนะคะทุกคน จริงวะเนี่ยเฮ้ย
จริง ไปเดี๋ยวพาพาพาไปจับมือเชอร์
ไปเลยเหรอ พูดไม่ออกอ่ะ คือแบบว่าอยากจับมานานแล้ว แต่ว่าไม่เคยว่างตรง เพราะว่าแบบพอมีงานจับอะมีงานตลอดเลย แล้วเนี่ย นี่ ทุกคน Oh my god ก็คือแบบว่าตอนนี้ก็คือใช้แต้มบุญหมดแล้วนะคะสำหรับปีนี้ <laughs> ว่าแล้วทำไมปีนี้โชคร้ายทั้งปีเลย มีเรื่องโชคดีที่สุดก็คือได้จับมือพี่เชอปางนะคะโอ้ยดีใจอ่ะ พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ยลิ้นพันหมดแล้วอ่ะ ขอบคุณพี่ออย <laughs> ให้หลายที <laughs> คือตอนนี้มือเย็นมาก แล้วคือเราต้องทำยังไงมั่งก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยหนูหอมยังวะ มือหอมยังวะ แล้วคือเขาต้องจับมือไหนอะพี่ จับจับมือซ้ายหรือมือขวา ต้องพูดยังไงเดียวต้องแนะนำว่าส่วนตัว
จะจะพูดกับพี่เชอร์ว่าอะไร
คำแรกก็ต้องสวัสดีป่ะ หรือเราเข้าไปเฮ้ยโย <laughs> เฮ้ยโยอะไรอย่างเงี้ยหรอสวัสดีค่ะพี่เชอร์หนูชื่อแพทนะคะโอ้ยหนูต้องพูดว่าไงอ่ะหนูต้องบอกว่าเอาไงดีวะพี่เขาเรียนญี่ปุ่นฉันหนูก็เรียนมานิดนึงเพราะฉะนั้นหนูต้องบอกว่าโอไฮโยโกไซมัสเพราะว่ามันยังเช้าอยู่เพราะว่าตอนเนี้ยเวลาสิบโมงหนูจะบอกว่าโอไฮโยโกไซมัส อุ้ยหนูคิดมาก <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะสวัสดีค่ะโอไฮโยโกไซมัสสวัสดีค่ะพี่เชอร์หนูชื่อแพทนะคะยินดีที่รู้จักนี่หรอมันดูห่างเหินไว้อ่ะพี่เชอร์หนูชื่อแพทนะคะติดตามพี่อยู่นะคะไม่เอาอ่ะหนูว่ามัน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  basic ไปหนูเอาเป็นอย่างนี้ว่ะหนูเดินเข้าไปจับมือเฉยๆ แล้วก็ไม่พูดอะไร <laughs> หนูว่าเขาน่าจะอึ้งเพราะว่าทุกคนที่ไปจับก็คงจะพูดคุยกับพี่เขาใช่ไหมแต่หนูเดินเข้าไปจับไม่พูด <laughs> เขาจะได้จำหนูได้ไงเออเราต้องทำให้เขาจำเราได้มันถึงจะคุ้มค่ากับการที่เราได้ไปจับมือเขา ทุกคนตอนนี้คือหนูตื่นเต้นมากหนูพูดไม่หยุดแล้วหนูพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเฮ้ย หนูว่าที่ถ้าเกิดแบบหนูซ้อมไปใช่ปะพอเวลาจริงหนูก็ลืมหมดทุกอย่างอะจำอะไรไม่ได้พี่หนูไปวันพรุ่งนี้ไม่ได้หรอหนูขอไปซ้อมบทก่อนได้ไหมอะยังไม่ทำใจเลยอะ หนูหอมยังวะพี่ มือหนูหอมยังวะดมดมหน่อย โอ้ย ไปแล้ว เราตอนนี้บรรยากาศเงียบมากแล้วหนูก็รู้สึกว่าตัวหนูยืนอยู่ที่โลกแต่ใจหนูไปดาวพลูโตแล้วทุกคนลองจับมือหนูดิ คือเย็นมากตอนนี้คือแบบอยู่ไม่สุขแล้วอ่ะพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย โอเคหนูจะหนูจะไม่ซ้อมนะหนูจะไปถึงจะใส่เลย ใส่เลยไป พร้อมแล้วไป
กลับมาเป็นไงบ้างคะ
หนูก็
พูดอะไรกับพี่เชอร์บ้าง
หนูหนูอ่ะพยายามบอกตัวเองว่าอย่ายิ้มแต่หนูยิ้มตั้งแต่ปลายแถวเลยหนูไม่รู้ทำไมเหมือนกันถ้าหนูเดินเข้าไปอ่ะ หนูก็แค่เดินเข้าไปแล้วก็ <laughs> อยู่อย่างนี้เลยหนูก็แค่หนูก็ จำไม่ได้จำไม่ได้ หนูอ่ะพูดแค่ว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อแพทนะคะแล้วเขาก็เรียกชื่อหนูนะบอกว่าน้องแพทหนูก็จำได้แค่รอยยิ้มพี่เขาคือแบบมันมืดน่ะนึกออกปะคือแบบหูหูดับแบบบิ้งแล้วไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะเห็นหน้าเขาก็แบบดับอ่ะแบบพยายามจะไม่ตื่นเต้นอ่ะแต่แต่พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> คือตอนเนี้ยไม่อยากให้ใครมายุ่งกับหนูนะหนูจะไม่จับมือใครอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันเวลาทำงานก็อยู่เนี่ยแล้วถ่ายรูปก็ท่าเนี่ยก็อยากจะฝากถึงพี่เชอร์นะคะพี่เชอร์ยิ้มสวยกว่าในรูปเยอะเลยอ่ะตัวจริงพี่โคตรโคตรน่ารักบอกเลยโคตรน่ารักตอนแรกหนูก็แบบไปจับหนึ่งครั้งอ่ะหนูรู้สึกว่าหนูอยากมาอีกขอบัตรเพิ่มได้ไหมเอ้ยตอนสุดท้าย แบบตอนที่จะออกมาใช่ปะหนูอะสตันแล้วเขาอะก็ปี๊ดปี๊ดหนูก็เลยแบบจะเดินออก แล้วพี่เชอร์ก็ แล้วหนูก็เดินออกมาแล้วอะเชอร์แบบอ้าวแล้วก็ หนูรู้สึกผิดมากเลยอะอยากจะกลับเข้าไปแปะใหม่ ขอบัตรหน่อย หนูว่าซ้อมบทไปเยอะมากเลยนะ สุดท้ายก็ไม่พูดเลยแค่บอกว่าหนูชื่อแพทนะคะ แล้วเขาก็เรียกชื่อหนู แล้วเขาก็บอกว่าสู้ๆนะ หนูก็เลยบอกว่าหนูติดตามพี่อยู่นะคะ เขาก็บอกว่าสู้ๆนะ แล้วก็บอกว่าพี่ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปีแล้วเขาก็จะไฮไฟหนูแล้วก็ หนูรู้สึกเหมือนหนูลอยๆไม่รู้อะคือแบบว่า <laughs> ไปเถอะ ไปหนูพร้อมทำงาน